กลับมาอยู่กันต่อแล้วกับช่วงนี้ค่ะ เรามานั่งพักเหนื่อยกันแป๊บหนึ่ง
ใช่เราอยู่ที่บูธของ ICT นะฮะ
สิเรียกสิเรียกเร็วเรียกเร็วเรียกเร็ว
ซึ่งที่งาน ICT Expo เนี่ยก็จะมี
ค่ะ
การเปิดนะครับฟรี Wi-Fi ของ ICT ด้วยให้คนทั้งกรุงเทพได้ใช้ Wi-Fi กันแบบฟรีๆเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังมีบูธกิจกรรมสนุกๆด้วยเมื่อกี้ไปถ่ายรูปกันมา
ใช่แล้วกัน
เราได้ไปตั้งหลายประเทศน่ะ
ถูกต้อง อ้าวตอนนี้ใครไปถ่ายรูปอยู่เนี่ย
เฮ้ยตายแล้วดูท่าเขาดูท่าเขา
โอ้
มันยังไม่มาเลยก็อยากจะถ่าย มาแล้วนั่นไปเมืองจีนอยู่ค่ะเซียนอยู่เมืองจีน
มาเร็ว
อะไรอะ
มาเร็ว
เซียนจะกลับประเทศเหรอเป็นแพนด้าเนี่ย
อะไรอะ
เออ
ถ่ายเมืองจีนเนี่ยเซียนทำตัวไม่ดีเลยเป็นตัวอย่างไม่ดีเห็นสาวๆชวนหน่อยโอ้ไม่ถ่ายรูปกับเขาใหญ่เลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ประธานโทษเมื่อกี้ให้อีเมลพร้อม
ฮะ
save ภาพไปที่ไหนเมื่อกี้นั่งเขียนก่อนจะได้เนี่ยประธานโทษคนเดียวเลยด้วย
งั้นเอาเป็นว่าตอนนี้อยู่ครบทีมกันแล้วมารีวิวของกันดีกว่าค่ะ
ครับ
อยู่ตรงหน้านี้แล้ว
อะไรฮะ
เป็น
Fisherman Friend
กล่องใส่ยาไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยทีหลังเอาให้โดนสิ
เอาที่โดนเลยนะหูฟัง in-ear ครับตัวนี้
ค่ะ
เย่
จากยี่ห้อเดียวกันกับช่วงเมื่อกี้นะ Klipsch นั่นเองนะครับ
ครับผม
คลิปนี้
S4i นะครับรุ่นนี้
เปิดกล่องมาให้ดูเป็นอย่างนี้ แท
ยังไง
น
โอ
อ๋อแต่
้
ไอ้ยา
ว่าความพิเศษของมันเนี่ยจะเจ๋งยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปก่อนค่ะ
โอ้โหแจ๋วจริงเลย
ครับ
กลับมารีวิวหูฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเจ้าหูฟัง Klipsch S41 โดยเจ้าตัวนี้นะครับจะมีจุดเด่นคือมีปุ่ม Control Talk ที่สามารถปรับระดับเพิ่มเสียงเองได้ และรุ่นนี้ยังเน้นความจริงจังของชิ้นเครื่องดนตรีมากกว่ารุ่นอื่นๆอีกด้วยครับ โดยที่รุ่นนี้นะครับก็จะเน้นไปที่เสียงแหลมที่ชัดเจนแล้วก็คมบาดหูบาดใจเลยทีเดียว เจ้าตัวนี้นะฮะจะมีโฟกัสเสียงที่ค่อนข้างเที่ยงตรง ไม่เน้นเสียงร้องแล้วก็เบสที่กระแทกกระทั้น เน้นจังหวะแล้วก็ความสนุกในการฟังมากกว่า รับรองว่าจะเพิ่มความสนุกให้กับเกมที่ได้ฟังแน่นอนครับ ถ้าใครนะครับสนใจเจ้าหูฟังตัวนี้ก็สามารถไปหาซื้อได้ตามร้านขายหูฟังทั่วประเทศเลยทีเดียว แต่ขอย้ำก่อนเลยนะครับว่าสำหรับคนที่ชอบจังหวะ และก็ไม่เน้นเสียงร้องเจ้าตัวนี่แหละครับ perfect สำหรับคุณมากเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าหูฟัง in-ear ตัวนี้จาก Klipsch นั่นเองนะคะ
เป็นหูฟังครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
นะไม่ใช่ตลับแป้ง
ครับผม โอ้ยแล้วดิเขาอยากไปถ่ายรูปมากเลยอะในบูธอะโหเปลี่ยน
เดี๋ยวดู
เขาขอก่อนอ่ะ
ฉากได้ด้วยเขาเปลี่ยนฉากได้ด้วย
เขาขอก่อนอ่ะเขาบอกแล้วว่าเขาขอก่อน
อะไรอะ โอ้เขาเปลี่ยนฉากด้วยนะโอ้โหหลายท่าเลยทีเดียว
โอ้ย
อ่ะค่ะ
แต่ละคนไม่ไหวเลยจริงๆเนี่ย
โอ้ย moonwalk ก็ได้ด้วยนะ moonwalk ก็ได้ด้วย
มาดูดีกว่านี่หูฟัง
นี่ด้านใน ก็จะมีหูฟังนะฮะแล้วก็มี
สายเล็กมากเลย
ตัวนี้เป็นหูเอาไว้เปลี่ยนเนี่ยเป็นตัว in-ear นะครับที่เอาไว้เสียบหูนะครับหลาย
ค่ะ
ครับผม
ไซส์หลายขนาดนะฮะ
แต่ว่าดีไซน์เท่นะดูดิ
มีซิลิโคนเปลี่ยนหลายไซส์นะฮะให้ผมก่อนเลยไหม
อ่ะ
เซียนเอาไปรีวิวก่อนครับ
โอ้โหนี่นะฮะเจ้าตัวนี้นะฮะลองฟังดูแล้วครับผมอยากจะบอกว่า
ค่ะ
ซิลิโคนที่เขาให้มาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายไซส์ซึ่งผมชอบมากซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นมาตรฐานของหูฟังที่ดีนะฮะ
ครับ
ที่จะให้มาหลายๆแบบนะครับอันนี้ก็กระชับหูผมใช้ได้เลยครับ
ครับ
พอหลังจากที่ลองดูแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่นิยมทำมาเพื่อ support หูเขาเรียกว่าสมาร์ทโฟนนะฮะก็คือจะมีตัวรับแบบว่า hands-free ไว้ให้ด้วยนะครับผมตัวนี้เนี่ย จะเน้นแบบกว้างๆอ่ะ
อ่า
กว้างๆฟังแล้วแบบว่ายิ่งถ้าเราฟังพวกคอนเสิร์ตนะฮะหรือว่าเราฟังพวกที่แบบว่าเน้นที่เสียงร้องนะฮะเน้นตัวที่ร้องมากขึ้นเนี่ยจะชัดเจนมากเลยนะครับเสียง
ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อ
จะแบบว่า เน้นและดูมีพลังแล้วก็ดูยิ่งใหญ่ทีเดียวเก็บเล็กเก็บน้อยให้เราด้วย
อืม
เล็กๆน้อยๆแต่เจ้าตัวนี้อาจจะยังไม่อยู่ครับเพราะว่าเสียงแหลมยังโดดไปนิดหนึ่งนะฮะยัง
ค่ะ
อ๋อ
แฉะอยู่บ้างนะครับแล้วก็
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเบสจะมากกว่านี้ได้หรือเปล่าแต่ต้องบอกก่อนว่าผมฟัง in-ear มาหลายตัวแล้วเนี่ยตัวนี้ถือว่า ถ้าเป็นเบสเนี่ยผมว่ามันจะ drop ไปเล็กน้อยเรื่องของดีไซน์เนี่ยผมชอบนะผมชอบตรงที่ว่าเขาจะบ่งบอก
มันเอียงๆอ่ะ
ตัวแบรนด์ของเขานะฮะด้วยรูปแบบของเขานะฮะก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าดีไซน์เนี่ยออกจะล้ำๆนิดหนึ่งครับผมให้ไป 8G point
ค่ะ ตื่นเต้นนะฮะ 8G point นะคะสำหรับดีไซน์ของน้อง in-ear ตัวนี้
มาถึงประสิทธิภาพผมฟังแล้ว
ค่ะ
บังเอิญว่าเป็นคนชอบถ้าถามส่วนตัวผมเป็นคนชอบสไตล์เบสนะฮะแต่ว่าพอลองฟังตัวนี้ผมทำตัวเป็นกลางรับแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันยังน้อยไปสำหรับบางคนนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเอาไว้อเนกประสงค์นะฮะฟังแล้วก็สามารถที่จะรับสามารถอะไรสามารถที่จะรับแบบว่าเป็น
สามารถพยักอรุณ
ปึง
ปึงเล่นซะนิ่งเลยสว่างมาเลย
โดนฮุกขวาครับ
โอเคฮะ
จุก
เออ
ผมมองแล้วผมว่าเป๊ะๆฮะฟังแล้วใช้ได้เสียงกลางๆดีผมให้ไป
ค่ะ
7G point คร
ครับผม
7G point หมายถึงความน่าใช้บ้างค่ะ
ับ น่าใช้เนี่ยมันอยู่ที่ ดีไซน์นะน่าจะเป็นที่ดีไซน์ตรงหูฟังของเขานะครับที่ผมบอกไปนะฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตัวยางซิลิโคนใสของเขานอกนั้นที่เหลือก็ธรรมดาครับผมว่าก็จะคล้ายๆกับตัวเก่าจะเน้นวัสดุผิวมันเงาผสมกับด้านบ้างแต่ตัวนี้จะเงาทั้งหมดเลยนะฮะยกเว้นแค่เฉพาะตัวสายอย่างเดียวเ
แวบเลย
ครับ
พราะฉะนั้นความน่าใช้เปๆเอาไป
ค่ะ
7G point ครับ
7G point นะคะ
เพราะฉะนั้นโดยรวมภาพรวม overall ของผมแล้วผมให้ไป
877 ย่อ
7G point ครับ
7G point เย่นะอ่ะมาที่พี่จักรเลยจ้า
Yes sir ข้ามไป
สำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ Klipsch นะฮะ
คลิป
S4i ตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
ฮะ
ซึ่งเรื่องของดีไซน์เนี่ยก็สมราคาแล้วก็ดูจากวัสดุฮะ ค่อนข้างเหนียวเลยนะฮะตัวสายนะครับตัว ปุ่ม control ตรงนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้แน่นดีนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงปลายเหมือนกันนะครับเอามาได้โอเคเลยดูขนาดไม่ได้ใหญ่มากมายนักนะครับแต่เรื่องของดีไซน์เนี่ยค่อนข้างจะคล้ายกับหัวจรวดยังไงไม่รู้นะครับเท่าที่ดูเนี่ยนะฮะซึ่งดีไซน์แบบนี้ล้ำๆเนี่ยผมว่าโอเคนะฮะค่อนข้างจะดูแบบเฮ้ยดูสวยงามดีแต่เสียดายอย่างหนึ่งฮะกล่องนี่นะครับมันเอาให้มาเรียบๆไปหน่อยหรือเปล่ามันเหมือนกับ
ค่ะ
กล่องทั่วไปเอามาสกรีนยี่ห้อแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไหร่นักนะครับ
ครับ
เรื่องของดีไซน์ฮะผมให้ 7G ไว้ครับ
7G
7G point
เรื่องของเสียงนะฮะเสียงก็บอกไปพอสมควรแล้วนะครับจริงๆแล้วผม
point ฮะ
ค่ะ
ฟังดูเนี่ยผมว่า เสียงเบสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแน่นใช้ได้ในระดับหนึ่งสำหรับถ้าเทียบกับแบบ in-ear นะครับ
ครับ
in-ear เนี่ยมันจะแน่นสู้พวกครอบหูไม่ได้ที่เป็น headset นะครับ
ครับ ครับ
ส่วนเรื่องเสียงกลางๆอะไรเงี้ยที่ผมบอกไปนะครับเขายังไม่ได้ burn มาเสียงเลยยังดูไม่หวือหวาเท่าไหร่นักนะครับ
ครับ
เน้นการใช้งานพกพาสะดวกแหละ
ครับ
เรื่องของเสียงมันก็คงดีระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าน่าจะคุ้มกับราคานะครับรวมถึงคนที่ฟังหลากหลายแนว
ครับ
หลากหลายสไตล์หลากหลายอารมณ์นะฮะเช่นบางช่วงฮะฟังแต่เพลงอกหักอย่างเดียวแบบนี้
ครับ
มันอาจจะได้อารมณ์ในแบบหนึ่งฮะ
อย่าย้ำครับอย่าย้ำผมเจ็บแทนน้องเขาครับอย่าย้ำครับ
บางช่วงฟังเพลงแบบเหงาๆตอนฝนตกแบบนี้ครับ
อุ้ยอันนี้ก็อย่าพูดครับโอ้ผมเจ็บแทนน้องเขาเหมือนกัน
นะ ฮะ แล้วบางช่วงฮะอยากจะฟังช่วงแบบเฮ้ยอยากจะหาใครสักคนหนึ่ง
ไอ้ยะโอ้ยอันนี้มันโดนอันนี้มันโดนนิดหน่อยนะ
อยากจะ
คือ
นะฮะ
แบบว่า
คนนี้แล้วอยากหาใครสักคนกิฟไม่อยากหากิฟเบื่อ
นะฮะ แล้วพอสุดท้ายแล้วพอ
เชื่อ
มีคู่แล้วก็อาจจะฟังเพลง happy บ้าง
ไอ้ยา
อยากฟังเพลง dance บ้างอะไรอย่างนี้ก็ได้
ไอ้ยา ฟังไปทำเค้กไปไอ้ยา
นะฮะ
เออ
มันก็ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะฮะ
ไอ้ยา
ทำเค้กตอนฟังเพลงเนี่ยมันทำให้เค้กนี่มีความอร่อยและมีความหวาน
เออ
ไอ้ยาไม่น่าอร่อยทุกวันเลยไอ้ยาไม่น่าสวีทเค้กเลยไอ้ยา
มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค
เออ
ประสิทธิภาพครับเอาไปเลยฮะ8 G point ครับ
โอ้โ
แต่จีพอย
เอ๊ะทำไมโดน
ห
เอาหน้าแดงแล้วอ่ะ
ตัวเองวะ อ่ะเรื่องของความน่าใช้นะฮะ
มาต่อค่ะ
ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย บางคนคิดว่า in-ear เนี่ยอันนี้จริงๆต้องบอกว่า
ครับ
in-ear ราคาระดับ 4,000 กว่าๆนี่คือระดับกลางๆ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าบางคนที่ไม่ค่อยได้ซื้อหูฟังคิดว่าเฮ้ย1,000 กว่าบาทก็แพงแล้ว
ครับ
นี่เรื่อง 4,000 กว่าบาทนี่ว่ากลางๆเหรอ
ครับ
นะฮะอาจจะคิดว่าเอ้ยอาจจะแพงเกินไปหรือเปล่า
อ่าฮะ
แต่ว่า
ค่ะ
ครับ
อาจจะลองคิดสมัยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ฟังเพลงเป็นชีวิตประจำวันนะครับเราก็อาจจะอยากได้หูฟังดีๆสักชุดหนึ่ง
ครับครับ
ที่เอาไว้ฟังเพลงทุกแนวฟังเพลงประจำวันของเราอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
แทนที่เราจะใช้หูฟังที่แถมมากับมือถือบ้างแถมทางกับเครื่อง MP3 บ้าง
ครับ
อืม
ทำไมเราไม่ลองหูฟังที่มันมียี่ห้อดีๆแล้วซื้อสักชุดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ใช้มันนานๆเพราะเราใช้มันทุกวันอยู่แล้วเพราะความคุ้มค่าตรงนี้มันมีอยู่แล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
ไม่เชื่อคุณลองซื้อมาดูสักตัวหนึ่งนะสมมติราคา 5,000 บาท
อืม
แล้วลองเอา 365 วันเนี่ยไปหารก็ตกเหลือวันละเท่าไหร่เองครับ
อืม
เราฟังมันทุกวันนะครับอย่า
ครับ
ค่ะ
ลืมนะฮะเพราะฉะนั้นความน่าใช้ตัวนี้เนี่ยผมว่าโอเคสำหรับคนที่เริ่มต้นอยากจะหาหูฟังดีๆสักชุดหนึ่ง
อ่า ครับ
ในการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ความน่าใช้ตัวนี้ให้ 8G point ครับ
โอเ
8G point ค่ะ
7
ค
รวม
8 8 รวมเป็น 8G point
8G point สำหรับ In Ear จาก Klipsch นั่นเองช่วงหน้าเห็นนูบ
ใช่แล้วนะครับ
นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเอาอะไรมานูปี
Yeah.